พี่น้องที่เคารพครับ และ วินาทีต่อจากนี้เป็นต้นไป ขอเสียงดังๆให้กับ ยี่สิบ ปีที่เราไม่ได้เจอกันครับ เชิญครับ
สวัสดีครับ พี่น้องชาวอุดรครับ แสดงว่ายังคิดถึงผมอยู่นะ ที่มาเนี่ยก็จะมาขอบคุณพี่น้องชาวอุดรว่าไม่เคยลืมผมเลย สิบเจ็ดปียังไม่ลืม แล้ววันนี้มาถึงพี่น้องก็ยังมาต้อนรับมากมายผมขอบคุณมากๆจริงๆครับ แล้วผมก็ต้องลืมลืมคุณคนอุดรไม่ได้ เพราะชื่อทักษิณแล้วกับอุดรต้องเป็นอันเดียวกัน พี่น้องครับ ต้องใส่แว่นเพราะว่าแสงมันเข้าตรงตาพอดี เดี๋ยวลองถอดดูไหวไหม กลัวกลัวเห็นความแก่ ผมบอกว่าวันนี้ ผมบอกที่บ้านดุงว่า ตอนตอนเด็กอยู่ข้างล่างเวทีเนี่ย อายุเจ็ดสิบห้า พอขึ้นมายืนบนเวทีเห็นพี่น้องมาเยอะๆให้กำลังใจนี้อายุเหลือยี่สิบห้า พี่น้องที่อยู่ข้างหลังเยอะมากเลยนะครับเข้ามาได้เลยนะเข้ามาอยู่ข้างในจะได้เห็นชัดๆ ไม่เป็นไรเอาเราเรา วันนี้ให้ผม ให้ผมพูดสักชั่วโมงได้ไหม ยาวไปไหม มีอะไรจะมาเล่าเยอะเพราะเราไม่ได้เจอกันนาน นี่ต่างคนต่างคิดถึงกันก็ต้องคุยกันยาวหน่อยนะครับ อ่าวันนี้พี่น้อง ผมไปถามทุกที่ ถามบ้านดุงถามกุมภาวาปีมา ตอนนี้จะถามอำเภอเมืองหน่อยเถอะ ว่าพี่น้องทุกข์ใจเรื่องอะไรวันนี้ อันดับหนึ่งอะไร นี่ ยาเสพติดอ่ะ เอาใครใครทุกข์เรื่องยาเสพติดยกมือขึ้น ใครทุกข์เรื่องหนี้ยกมือขึ้น ใครไม่มีหนี้ลองยกมือดิ ทำไมไม่มีหนี้น้อยจัง